เอาละเดี๋ยวก็ย่างปลาให้พี่ฝนดีกว่า เสร็จเรียบร้อย พี่ฝนอยู่ไหนกันนะ
อยู่แถวนี้แหละไม่ได้ไปไหนไกล
เร็วเข้ามาก่อนฝนตกแล้วพี่ฝน
ฝนตกแล้วยังไงอ่ะ
เอาก็เปียกก็ดิเอานี่ปลาพี่เอกเอาให้
โอ้มีปลาแล้วเหรอ
ก็ที่พี่เอกตกไว้ครั้งที่แล้วได้สองตัวไง
โอ้ยสุดยอดเลยอย่างนี้เราก็กินอิ่มสบายท้อง
อืมอร่อยจังเลยนะ
อืมรสชาติดีเหมือนกัน
นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วอ่ะพี่ฝน
เอออะเดี๋ยวเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ฮะ monster หรือเปล่าพี่เอกได้ยินเสียงอะไรอยู่นอกบ้านด้วยนะ
โอ้เสียงแสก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 ยังไงก็ไม่รู้
ได้ยินนะเปล่าเนี่ยพี่เอกได้ยินอยู่นะเนี่ย
พี่ฝนก็ได้ยินนี่ไงล่ะ
มันไม่ใช่แสกๆนะนะ
เสียงเหมือนมีอะไรบางอย่างเดินอยู่ตรงแถวแถวหญ้า
ไหนยังไม่เห็นมีเลย เฮ้ย เฮ้ยมีจริงด้วยนั่นตัวอะไรอะ
ตัวอะไรขาวๆ
ออกไปดูเร็วเข้าพี่ฝนอย่าบังดิ
โอ้น่ากลัวหรือเปล่า
ตามมาตามมาตามมา เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ เป็ด
แกะ
แกะเหรอ
แกะไม่ใช่เป็ด
<laughs> นึกว่าเป็ด
ในที่สุดน้องแกะก็มาเกิดแล้วต้นไม้งอกอีกต่างหาก โอ้โหดีจังเลยพี่ฝน
ฮะ ต้นไม้งอกข้างนอกพอดีแถมมีทุ่งข้าวด้วยละขอบอก
ใช่แล้วข้าวที่เราปลูกไว้ก็เริ่มงอกแล้วถึงจะไม่ค่อยมีแสงสว่างก็ตามนะ
เฮ้ยสุดยอดเลยอ่ะ
เอาละเดี๋ยวพี่เอกจะตัดรวงข้าวก่อนนั่นอะไรอ่ะ
ไหนอ่ะ
monster ก็มาเกิดพี่ฝน
นั่นแมงมุม
พี่เอกไม่กล้าไปยุ่งกับแมงมุมอะนะ
แมงมุมลายซะด้วย
เดี๋ยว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 พี่ฝนตัดไม้ที
ตัดไม้ทำอะไรอ่ะ
ตัดไม้เอาไว้ใช้ไง แกะแกะโอ้มีสองตัว
เฮ้ยเฮ้ยสุดยอดเลย
มีสองตัวอย่างนี้ก็ดีเลยพี่ฝน
สบายเลยอย่างนี้พวกเรา
อย่างนี้เราก็รอดแล้ว เดี๋ยวต้องทำเตียงแต่ก่อนอื่นจะต้องทำให้มีแกะเพิ่มขึ้นก่อน เอิ่ม เฮ้อ จริงด้วย
อะไรเหรอ
ข้าว ข้าวที่เราปลูกเอาไว้
ข้าวที่เราปลูกเอาไว้ทำไมอ่ะ
นี่ตีแล้วนะ ฮึบ
ตีแล้วเราจะได้ข้าวใช่เปล่า
ปกติได้ข้าว เออ เอาข้าว ข้าวไม่ขึ้น
ข้าวหาย
โอ้ มันยัง ยังไม่โตเต็มที่ เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
โอ้ยน่าเสียดาย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นี่ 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 พี่เอกมีปุ๋ย มี อ้าว ปุ๋ยหมด เออ ไม่ได้
เอา แล้วไปทุบทำไม
นึกว่าโตแล้ว
ใส่ปุ๋ยเร่งโตเร็วเข้า
งั้นเอางี้ เราปลูกไว้แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรารีบออกมาดู
โอ้น่าเสียดายจัง
อืม ปลูกคืน ปลูกคืน เดี๋ยวก่อนนะ หาจอบมาปลูกก่อนแป๊บหนึ่ง
โอ้ตื่นเต้นไปหน่อยเลยใช่ไหมเนี่ย
เออ รีบไปหมด ลนไปหมด นี่เอามาวางนี่ แล้วก็มีเมล็ด เฮ้ย เช้าแล้วไป เราไปดูของกันดีกว่า
เช้าพอดีเลย
อืม ฝนก็หยุดตก ดูแกะ อู้ อ้าว โตแล้ว ทั้งต้นไม้แล้วก็ข้าว
โอ้ ในที่สุดเราก็มีทุ่งข้าวสาลีเป็นของตัวเอง
เดี๋ยวก่อนนะ พี่เอกจะต้องจัดการ ทำให้แกะมีแกะตัวน้อยก่อน นี่ได้มาแล้วพี่ฝน
เฮ้ยดีใจจังอ่ะ
นี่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 โอ้แกะตามมาแล้วด้วย
พอเขามากินแล้วใช่ป่ะ
เขาตามมาเอานี่ข้าวสาลี
อย่างนี้เขาก็มีเบบีให้กับเราแล้วล่ะ
ใช่แล้วพี่เอกก็ต้องทำแกะออกมาเยอะ
เอาเลยเอาเลยจัดการเลย
ๆ ทำยังไงดีนะเอ้า
เอาทำยังไงก็ให้ข้าวเขาไปไง
ไม่ใช่คือจะทำยังไงดีให้แกะออกมาเยอะๆในพื้นที่แค่นี้
ก็ต้องให้ข้าวเขาไปไง
หมายถึงพี่เอกจะต้องขยายพื้นที่ แต่ตอนนี้ต้องเอาข้าวป้อนน้องแกะตัวที่หนึ่ง แล้วก็ป้อนน้องแกะตัวที่สองก่อน
ป้อนเลย
แบบนี้
รักกันแล้ว
โอ้เฮ้ยได้มาแล้ว
เฮ้ยมีเบบีออกมา
ในที่สุดพี่เอกก็ได้แกะตัวเล็กมาแล้วพี่ฝน
เฮ้ยสุดยอดเลยแบบนี้เราก็มีเบบีแกะหลายๆตัว
ใช่แล้ว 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 สิ่งที่เราต้องทำก็คือขยายพันธุ์แกะนั่นเอง อืม ก่อนอื่นเนี่ยพี่เอกก็ต้องทำอันนี้ก่อนนะ
ทำอะไรหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวปลาที่พี่เอกตกมาขอย่างก่อน พี่เอกจะทำอันนี้ให้พี่ฝนเลย
ทำอะไรหรอ
นั่นก็คือรั้วกันแกะ
คือ อ้าวแล้วยังไงต่อ
เอามากันเดี๋ยวแกะตกลงไป
อ๋อทำรั้วกันไม่ให้แกะตกลงไป
แกะตกแล้วจบกันเลย นี่พี่ฝนเอาอะไรมาให้อ่ะ
แอปเปิ้ล
โอ้ดีจังเลยนะ เอาปลาไหม
ปลาไม่เหรอก็ได้นะแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่
นี่นี่นี่เอาปลาไปก่อน เดี๋ยวที่เหลือพี่เอกจะใส่กล่องไว้ให้แล้วกันนะ โอเคโอเค งั้นเดี๋ยวพี่เอกจะไปจัดการทำให้แกะเนี่ยมีพื้นที่เป็นสัดเป็นส่วนก่อนนะ
มีพื้นที่กว้างๆเลยใช่ป่ะ
ก่อนอื่นเนี่ยพี่เอกจะต้องหาไม้พี่ฝนตัดไม้มายังอะ
ไม้ก็ตัดมาแล้วแต่จะพอไหมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวขอเปิดดูในกล่องก่อนนะ เอาปลา เอาปลาเก็บไว้นี่
ไม้ในกล่องเพียบเลยนะ
เออแกะเขามายืนดูเราอะ
ก็อยากจะเข้ามาอยู่ในบ้านหรือเปล่า
เดี๋ยวค่อยทำบ้านให้นะน้องแกะแต่ตอนนี้ไม้มีไม้มี แล้วก็มีอันนี้แล้วก็มีสติ๊กเอาละก่อนอื่นเนี่ยจะต้อง โอ้โห ต้องปลูกเพิ่มซะแล้ว ต้องมีข้าวเยอะๆดูแกะตัวเล็กเขากินหญ้าดิพี่ฝน
แต่ว่าเราไม่ค่อยมีดินนะเราจะทำยังไงอะดินอะ
เดี๋ยวพี่เอกคิดว่าจะทำแบบนี้นะ จะทำการขยายพื้นออกไปแล้วก็ทำดินอ่ะเป็นหย่อมๆ เข้าใจเปล่า
ทำดินเป็นหย่อมๆเข้าใจแต่แล้วแล้วยังไงต่อ
แล้วก็ดินผสมหินไง แล้วก็ผสมอย่างอื่นไปด้วยผสมไม้ไปด้วย เพื่อทำให้มันมีพื้นที่ดินกระจายกระจายในบล็อกอ่ะ
อ๋อดินนี่สร้างได้เหรอ
ดินสร้างไม่ได้ แต่พี่เอกจะทำให้มันกระจายในบล็อกไง เสร็จแล้วก็จะทำคอกให้เขา แต่ตอนนี้จะทำคอกล้อมไว้ก่อนนะ
อ่าได้ได้เดี๋ยวเขาเขาตกลงไปแย่เลย
เอ้ย ขึ้นมาเร็ว ทำไงดีพี่ฝน
เราจะต้องหาอะไรมาให้เขากินหรือเปล่า
นี่ นี่ ดึงมานี่ก่อนเลย
เดี๋ยวเขาตกลงไปแย่เลย
เดี๋ยวพี่ฝนยืนถือไว้ก่อนนะ
อ่าได้ได้ไปไหนแล้วนี่
อืม อยู่นั่นแหละ เขาจะได้อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวพี่เอกขอทำตรงนี้ก่อน พอล็อกไปเรียบร้อยแล้วเขาก็อยู่ในนี้ได้ไง เอาละ เอ๊ะ มันเตี้ยไปหน่อยนะ งั้นใช้ไม้แล้วกัน เอามาสักแค่นี้น่าจะพอ โอเค เอาไม้มาเป็นพื้นไปก่อนทุกคน นี่ ต่อเข้าไปอย่างนี้ ปั๊บ เอาออก
ล็อกเลยล็อกรั้วเลย
ล็อกเลยแล้วเดี๋ยวพี่เอกก็จะเอารั้วลง แป๊บเดียวเองนะพี่ฝน รอแป๊บหนึ่ง อ้าว วางผิดอีก เออ เดี๋ยวค่อยทุบแล้วกัน วางไปก่อนนี่ ปั๊บ ปั๊บ นี่ แล้วก็ล้อมไปให้ทั่ว แบบนี้
ล็อกข้างบนเลยไม่ต้องไปไหนแล้ว
นี่พี่เอกจะล็อกไปอย่างนี้เลย ล็อกเดินทางไปเรื่อยๆ นี่แค่นี้ ก็ออกไม่ได้แล้ว ฮึบ มา นี่ แล้วเดี๋ยวที่ผลิตหินเดี๋ยวค่อยย้ายที่ไปทำตรงอื่น อืม ตรงนี้วางไม้ด้วยละกัน จะได้เพิ่มพื้นที่ นี่ อ่า เพิ่มพื้นที่ เอาละนะ วาง อึ๊บ แล้วก็วางต่อไปอีกทางนี้ นี่ วางอย่างนี้เลยพี่ฝน
อ่าล็อกไปเรื่อยๆเลยเร็วเข้า
ใช่แล้ว แล้วก็วางต่อยาวๆมาป้องกันหล่น แล้วเดี๋ยวพี่เอกก็จะไปทำไม้เนี่ย แล้วก็หินแบบเนี้ยให้เต็มเลย แล้วก็ขยายเกาะออกไปข้างๆนะ คราวนี้พอเกาะออกไปข้างๆอ่ะ เฮ้อ ฟ้าผ่า พอเกาะมันขยายออกไปข้างๆได้แล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
เราก็จะมีพื้นที่ทำการเกษตรเพิ่มขึ้น รวมถึงอาจจะมีสัตว์เลี้ยงเพิ่มขึ้น
โหก็ดีเหมือนกันนะนั่นล็อกหมดอย่างนั้นพี่พี่เป็ดพี่ไก่เออไม่ใช่พี่แก่เขาอยากจะกินแย่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวตรงนี้พี่เอกขอทำประตูเล็กก่อนจะได้เดินผ่านได้นะ แล้วก็ต้องกั้นเอาไว้ไม่ให้คุณแกะเขาเดินไปเหยียบข้าวตรงนั้นไม่งั้นก็จะไม่มีข้าวสาลีให้กินสักที
พี่ฝนอยากกินขนมปังแล้วล่ะ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวขอขยายประตูได้เดินลำบากเหลือเกิน
ทุบประตู
ทุบเลยนี่ แล้วก็จะเอาประตูวางตรงนี้ นี่เดี๋ยวทำไอ้นี่ขึ้นมาด้วย
ทำประตูบานเล็กให้คุณแกะ
เดี๋ยวพี่เอกทำอันนี้ก่อน ประตูเล็กสำหรับเดินเข้าเดินออก เราก็จะเอามาวางตรงนี้พี่ฝน
แปะปึ้งเลย
แน่ แล้วก็เดินเข้าเดินออกได้ แกะก็ไม่ออกด้วยเห็นไหม เอาละ ขั้นตอนต่อไปก็คือทำรั้วให้ครบ แล้วก็ทำสแลบด้วย เดี๋ยวพี่เอกจะทำไปติดข้างบนนะ เฮ้ย
เฮ้ยฟ้าผ่า
เป็นไงบ้างอะ
ตกใจหมดเลย
เออ นี่นี่นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวล็อกไว้ให้นะ ไม่ต้องกลัวนะ มันมืดอะพี่ฝน เราเข้าไปนอนข้างในก่อนดีไหมอะ
แต่ว่าเราไม่มีที่นอนนะ
เออ ตอนนี้แกะก็เข้าไม่ได้ด้วยนี่นะ งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่า พี่เอกจะทำหลังคาให้แกะไว้ก่อน กันฟ้าผ่า
ทำ ทำหลังคาเหรอ
ใช่ ทำหลังคาข้างบนนี่ นี่ นี่ เดี๋ยวเราใช้สแลบเยอะๆหน่อย มาทำหลังคาข้างบน แบบนี้ แล้วก็เอาอันนี้มาใช้ด้วยพี่ฝน
อะไรเหรอ
รั้วไม้ เดี๋ยวพี่เอกจะตั้งเสาขึ้นไปแล้วก็ข้างบนทำแบบนี้นะ เฮ้ย คุณแกะ เดี๋ยวก่อน มานี่ก่อนครับ อย่าเกะกะผม เอาละนะ พี่ฝนออกมาก่อน
ออกมาแล้วนี่ไง
เอา เอา เอาแกะไปดูแลที
เอาอันนี้มาก่อนเออเออฟางข้าว
เอาฟางข้าวเหรอ แล้วที่ตัวพี่ฝนไม่มีแล้วเหรอ
มีแล้วมีแล้วออกมาแล้ว
นี่ปิดไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวพี่เอกจะทำข้างบนแบบนี้ ก่อนอื่นก็จะต้องเอา เทียนออกอ่ะ จากนั้นพี่เอกก็จะต่อคลุมไปเลยนะ
เทียนหล่นหายไปเลย
เออไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรนี่นี่วางนี่ แล้วอันนี้วางไม่ได้แล้วอ่ะอันนี้ก็ทุบก่อนแล้วก็เอาใส่ เดี๋ยวค่อยทำใหม่ของพวกนี้เดี๋ยวเราทำได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวก็มีตัวอะไรมาเกิดหรอก
ไม่เกิดหรอกเพราะว่าข้างๆวางไว้แล้วไง เดี๋ยวก่อนนะทำสแลบไว้เพิ่มหรือยังเนี่ยยังไม่ทำก็ทำเลยแล้วกัน แค่นี้น่าจะพอนะ น่าจะพอแหละ โอเค จากนั้นพี่เอกก็จะเอาสแลบใส่ด้านบนคราวนี้ฝนก็จะไม่รั่วลงมาใส่พวกเราแล้วพี่ฝน
ฟ้าก็จะไม่ผ่าใช่ป่ะ
ฟ้าก็ถึงผ่าก็ไม่โดนตัวแกะไม่โดนตัวเราไง นี่เราก็แปะขึ้นไปข้างบนเลยแบบนี้เลยยาวๆใช่เป็นหลังคาให้เราแล้วก็แกะนะ
อ๋อเป็นหลังคานี่เอง
โป๊ะเข้าให้นี่อีกนี่อีก
โป๊ะเข้าให้
แล้วก็เดี๋ยวมาทำข้างๆอะนะอันนี้
นี่หลังคาเพิงหมาแหงนใช่ป่ะ
เอ่อ น่าจะใช่นะไม่รู้เขาเรียกงั้นเปล่า
<laughs>
เอาละเดี๋ยวต่อตรงนี้ด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวจะทำท่อลงมาอย่างนี้ นี่ท่อตรงนี้ต่อเข้าไปนะแข็งแรง
อ๋อเริ่มแข็งแรงเริ่มสวยงามแล้ว
อ่าแข็งแรงเลยแล้วก็ตรงนี้ก็ต่อตรงนี้อ่า เรียบร้อยแข็งแรงแล้ว โอเคยัง
โอเคเรียบร้อยสวย
อ่าถึงมันจะรั่วๆหน่อยแต่ไม่เป็นไรตรงนี้ก็ไม่รั่วแล้ว พี่ฝนลองเข้าไปดูดิ
ให้ลองเข้าไปเลยใช่เปล่า
เอาแกะไปด้วยเหรอ
ใช่แล้วพาเขามาเข้าร่มไง
งั้นเดี๋ยวพี่เอกจะอุดตรงนี้ให้เลยแบบนี้ นี่อ่าแล้วก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะทำหลังคาหน่อยเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะกันศาสตร์ใช่ไหม
หลังคากันสาดก็นี่ก็ทำแล้วไม่ใช่หรอ
กันศาสตร์ข้างๆบ้านไงแบบนี้ไง แฮะสวยเลย เอาล่ะเดี๋ยวพี่เอกจะทำกันศาสตร์ด้านในเดี๋ยวขอปิดก่อนนะ แล้วก็เอาอันนี้ออกโป๊ะ โอเค เริ่มเป็นบ้านขึ้นมาหน่อยนึงแล้ว
แกเขาเข้ามาอยู่ข้างในห้องแล้วล่ะ
เอ่อเอาไปอยู่ในห้องก่อนก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยทำคอกให้เขาดีๆ ตรงนี้ก็ปักไฟได้เลยนะเพราะมันเป็นเสาอยู่แล้ว โชะเข้าให้สว่างเห็นป่ะ โอเคสว่างแล้วพี่ฝนเดี๋ยวขอทำหลังคาข้างนอกให้เสร็จวันนี้ก็เสร็จแล้ว
หลังคาข้างนอกก็เรียบร้อยแล้วจะเพิ่มกันสาดมาอีกใช่เปล่า
ใช่เพราะว่าตรงนี้เผื่อสาดเข้าห้องไงนี่ปิดสวย
โอ้ติดกับต้นไม้พอดีเลย
ใช่แล้วโอ้ยบรรยากาศดีขึ้นเยอะกว่าแต่ก่อนมากเลยนะนะ
ขาดอะไรไปอย่างหนึ่ง
ตอนนี้เราต้องขยายเกาะแต่ก่อนจะขยายเกาะขอไปดูโอ้โหแกะ
โอ้โหโตขึ้นมาเฉยเหรอ
ที่โตกันเห็นเห็นอย่างนี้เลยเหรอ
ตกใจหมดเลย
โอ้ดีจังเลยนะเนี่ย
โอ้แล้วงอกขึ้นมาอีกหนึ่งโตแล้ว
เออตอนนี้เราก็มีน้องแกะเพิ่มแล้วเดี๋ยวก็จะทำเตียงได้แล้วนะพี่ฝนนะ
อ่าใช่แล้วเมื่อกี้พี่ฝนกำลังจะบอกเลยว่าตอนนี้เราไม่มีที่นอน
ใช่เราไม่ได้นอนมาน่าจะ หกเจ็ด วันแล้วนะเนี่ย
ง่วงชะมัดเลย
เฮ้ยในที่สุดก็สำเร็จแล้วเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราสองคนแล้วเราก็
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย